สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิตของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าวาดวัดสันป่าข่อยจังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับฟังค่ะ
วิชาจรณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ
ประทีปชีวิต ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน วันนี้จะพูดถึงเรื่องของความรักต่อ เราเคยได้ยินได้ฟังคนเขาพูดกันว่า ผมรักคุณเท่าฟ้า หรือผมรักคุณยิ่งชีวิต หรือคุณเป็นดวงตาของผม คุณเป็นดวงใจของผม ขอให้เชื่อเถิดว่า นั่นเป็นวาจาของคนเห็นแก่ตัวที่สุดในโลก และคนคนนั้นอาจจะเป็นคนโกหกที่สุดในโลก คำว่าโกหกแปลว่าหลอกลวง ที่พูดเช่นนี้เพราะในสคาถวรรคสังยุตตนิกายพระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิอัตตสมังเปมังแปลว่าความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี ใครจะรักใครเท่าไรก็ตามเถิด แต่ความจริงมีอยู่ว่าที่เขารักกันอย่างหัวปักหัวปั๊ม ถึงกับสารภาพว่าผมรักคุณยิ่งชีวิตนั้น เพราะเขาต้องการให้คุณเห็นใจเขา แล้วโอนอ่อนผ่อนตามเขา และเป็นของเขา เพื่อเขาจะได้มีความสุขสมใจ แต่ถ้าเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากคุณแล้ว สมใจแล้วสะใจแล้ว คุณเคยเป็นดวงตาดวงใจของเขา อีกห้าปีคุณอาจเป็นกระสอบทรายของเขา หรือคุณอาจจะเป็นฟุตบอลของเขาใครจะรู้ จำไม่ได้ว่าใครคนหนึ่งพูดว่า ผู้ชายทุกคนหลังจากแต่งงานแล้วห้าปี เห็นผู้หญิงทุกคนสวยหมด เว้นภรรยาของตน จะจริงหรือไม่ก็ฟังเอาไว้ ตามความเป็นจริงแล้วคนเรารักตัวเป็นที่หนึ่ง จะรักใครเท่าไรอย่างไรก็เพื่อตัว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี เคยได้ยินบ้างหรือไม่ว่าคนตายแทนกัน นอกจากเข้าเวรแทนกันหรือว่ารับจ้างเข้าคุกเข้าตารางแทนกัน เจ็บแทนกันตายแทนกันยังไม่เคยได้ข่าว เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อวาจาของใครง่ายๆ หรือวาจาหวานๆเหมือนน้ำตาลเมืองเพชร ไม่มีใครรักเราเท่าฟ้าหรอกนอกจากตัวเรา ไม่มีใครรักเรายิ่งกว่าชีวิตของเราหรอกนอกจากตัวของเรา อย่าถลักถลำเพราะคำพูดเพราะเพราะ แต่ไม่ใช่วาจาจริง ไม่ใช่เรื่องจริง ขอให้ท่านดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ